สวัสดีค่ะ พบกับนับและ Miracle journey by Preeyakan ช่องอ่านไพ่พลังบวกฮีลใจ ที่จะเติมรอยยิ้มและความสดใสให้ทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เอ่อ นับก็จะมา small talk chit chat เล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งเนาะว่าปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานับได้ไป โดนจักรวาลสั่งเบรกหัวทิ่มมานะคะ ก็คือ ทำงานปกติก็ทำงานทำงานอยู่เนี่ยแหละเนาะ อืม ก็มีตอนนี้นับนับเป็นนักเขียน คืออาอาชีพหลักคือนักเขียน อาชีพรอง <laughs> ในตอนนี้หรือเรียกว่างานอดิเรกก็ได้ก็คือการมาเปิดไพ่แล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ อืม ก็ทำดำเนินชีวิตไปตามปกติแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็โดน <laughs> จักรวาลสั่งเบรกนะคะ ด้วยการ ป่วยค่ะป่วย นับป่วยเป็น อ่า ไส้ติ่งอักเสบ แล้วก็แบบ ไปหาหมอตอนเช้า ตอนสัก สิบเอ็ดโมงผ่าตัด ผ่าตัดเสร็จก็นอน นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นคุณหมอก็ไล่ให้กลับบ้าน <laughs> เออ มันก็เป็นประสบการณ์อะไรที่แบบ อืม นะ คือนับอาจจะพูดกับเพื่อนๆทุกคน ว่า อ่า คุณทำงานหนักได้แต่คุณต้องพักให้เป็น แต่นับอะ นับเป็นนี่นะคะ เป็นลัคนามังกร นะ ลัคนามังกรเป็นยังไงคะ บ้างานเนาะ เออ คือนับคิดว่า เฮ้ย เราทำตาม passion ไม่ใช่ว่าเราแบบดันทุรังอะไรอย่างงี้ อันนี้คือคิดเองนะ อืม เพราะเวลานับเขียนนิยายแล้วแบบมีความรู้สึกติดพัน มันจะแบบ ไม่อยากจะหยุดอะ นึกออกไหมทุกคน มันไม่ใช่การทำเพื่อที่แบบฉันจะรีบทำเพื่อจะได้รีบวางขายมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันเป็นแบบทำเพราะฉันอยากทำ ไอ้เราก็นึกว่าเออถ้าทำเพราะอยากทำจักรวาลคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง อ่ะ คิดผิดนะคะ <laughs> โดนสั่งเบรกมาแล้ว นับก็นั่นแหละค่ะ หลังผ่าตัดนับก็ พัก ประมาณห้าวัน แล้วก็กลับมาทำงานต่อ <laughs> เออ แล้วก็เลยเพิ่งได้มาอัดคลิปดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก สำหรับเพื่อนๆเนี่ยต่อนะคะ แล้วก็จะเดือนนี้จะไม่มีดูแบบไพ่ทาโร่นะทุกคน เพราะนับแบบ ยังยังเจ็บแผลอยู่ เออ ยังนั่งนานไม่ได้นะคะ ก็จะทำเลอนอร์มองด์ให้ครบทั้ง สิบสอง ราศี เดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยว่ากันเนาะ <laughs> ว่าจะดูยังไง <laughs> เล่าไปก็ขำอะ แล้วก็เขินด้วย คือแบบนับจะบอกทุกคนเสมอว่า อ่ะต้องพักให้เป็น แต่ตัวเองอ่ะพักไม่ค่อยเป็นเอง โอเค แต่ก็ นับก็ได้ เรียกว่าได้ข้อคิด ใน ในแง่ที่ว่า เออ เรายังพักไม่พอนะ จากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้เราแบบ เออ มากลับมาฉุกคิดได้ว่า ที่เราคิดว่าพักพอแล้วมันยังไม่พอจักรวาลต้องการให้เราพักอีก <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นับก็จะนอน นอนเยอะๆไปเลยนะคะ โอ๊ย เผื่อแป๊บเดียวก็แบบเมาส์นานมาก งั้นงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก นะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคม คือคนที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ใน มังกร ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ พระอาทิตย์ก็คือราศีนะ ลัคนาจะเป็นอีกแบบ นับเป็นลัคนานะคะ ลัคนามันจะต้องดู คู่กับ วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดของแต่ละคนลองไปดูกันได้นะคะ ของนับยึดตามตะวันตกนะ ทุกคน อืม เพราะว่านับเป็นคนที่ไม่ว่าจะไปดูศาสตร์ไหน คือมันจะไม่เหมือนกันเลยสักศาสตร์ ถ้าเป็นตะวันตกอะนับลัคนามังกรนะถ้าเป็นไทยหรือโหราศาสตร์พระเวทนับจะลัคนาธนูนะคะ มันแบบมันคลาดเคลื่อนกันได้ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าตัวเองถูกจริตกับลัคนาไหน แล้วก็ยึดเอาลัคนานั้นเป็นหลักนะคะ โอเค วันนี้เราจะใช้ไพ่เลอนอมองนะ เป็นไพ่ Oracle ชนิดหนึ่งของชาวฝรั่งเศสนะคะ เลอนอมองเหมือนจะเป็นชื่อของ คุณ เป็นนักพยากรณ์ท่านหนึ่งที่อยู่ในยุคของแบบนโปเลียน แล้วแบบเป็นเขาเขาไม่ได้ใช้ไพ่เลอนอมองตั้งแต่แรกนะ เขาใช้เป็นแบบไพ่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาดังมาก พอเขาเสียชีวิตก็มีคนเอาชื่อของเขาเนี่ยมาตั้งเป็นแบบไพ่ system นี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นับชอบตรงที่มันแบบ มัน เล่าเรื่องได้เรียบง่าย แล้วก็เชื่อมโยงกันได้ดีค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคำแนะนำจากจักรวาลนับใช้สองสำรับนี้นะ Star Code Astro กับ Divine Intuition นะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาสับไพ่กันเลยดีกว่า <laughs> เลอนอมอง การทำไพ่ก็จะ แตกต่าง <laughs> ตาก <laughs> รวบกันไปแล้ว อ้าว นับลืมจุดเทียนแล้วเนี่ยทุกคน โอเค จุดแป๊บ ต้องการกลิ่นหอมๆ โอเค นะคะ ต้องการกลิ่นและแสงของเขานะ โอเค ต่อต่อ ก็พอสับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดไพ่เรียบร้อย เราก็จะเอาทิ้งไปหกใบแรกนะคะ นี่ทิ้งเลย อ่ะ ทิ้ง อีกเก้าใบ คือชะตากรรมของคุณในเดือนนี้ โอเค ง่ายสิจ๊ะ โอ้ my god Snake Mice Tower Cloud North ไม่ใช่ Crossroads Man Fish Coffin Letter เท่าที่ดูนะคะ มันจะมีไพ่ทั้งไพ่ดี ไพ่เสีย แล้วก็ไพ่ที่เป็นแบบ นิวทรัล กลางๆ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบ ไปในทางคำเตือน หรือว่า อ่า อยากจะให้เพื่อนๆระมัดระวังมากกว่าเนาะ เรามาเริ่มอ่านจากไพ่คีย์การ์ดเลยละกัน ไพ่คีย์การ์ดคือ ธีมหลักของเดือนนี้คือตัวแทนของคุณเองนะคะ ไพ่ Crossroads Cross ไม่ใช่ Rose สิ Road เออ ทางแยกนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องมีการแบบต้องตัดสินใจต้องเลือกอะไรสักอย่าง แล้วซึ่งมันแบบ ดูจากลักษณะก่อนหน้านี้ ดูจากไพ่ที่เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณตัดสินใจค่อนข้างยาก เพราะว่า มันค่อนข้างจะคลุมเครือนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนนะ อ่ะ เราจะอ่านเป็นแนวนอน เอ้ย แนวตั้งแบบนี้ แล้วก็แนวนอนแบบนี้นะคะ แนวตั้งได้ไพ่ Snake Cloud แล้วก็ Fish เนาะ งูเมฆปลา งูเมฆปลานับมองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนและ คลุมเครือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินจะเด่นมากๆ เพราะว่า Fish มันคือเกี่ยวกับโอกาสทางด้านการเงินหรือว่าอาการลงทุนของเพื่อนๆนะคะ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆ อาจจะเจอปัญหา อืม Snake คือตัวปัญหาเลยนะคะ แล้วเป็นปัญหาที่มาจากผู้อื่นด้วย ไม่ใช่ปัญหา ที่มาจากตัวคุณเองนะคะ แล้วมันทำให้ อ่า คุณรู้สึกคลุมเครือ รู้สึกไม่ชัดเจน เออ รู้สึกแบบ ตกอยู่ในม่านหมอก เออ แบบว่ามองไม่เห็นทางออกนะคะ แต่ว่า เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องการเงิน อืม นะคะ แล้วมันนำพามาซึ่งคุณจะ จะต้องตัดสินใจเพื่อทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะ หยุดความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะคะ Coffin จริงๆนะมองว่ามันเป็นไพ่เสียนะ มันก็คือแบบจะต้องจบ จะต้องหยุด แต่คือมันขึ้นคู่กับไมซ์มาอย่างเงี้ยนะ มองว่า หนูมันคือพลังงานของการ กัดแทะ เป็นปัญหาที่กลัดกลัด <laughs> กัดกร่อน เออ กัดกร่อนเรานะคะ ถ้าจะอ่านให้ต่อเนื่องมาจากอดีตอันใกล้นะ มองว่าเป็นปัญหาการเงินที่มันเรื้อรัง คาราคาซังมานาน แล้วมัน กัดกร่อนคุณ มันกัดกิน หัวใจคุณ นอกจากหัวใจแล้วมันก็ยังกัดกร่อนทรัพยากรที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สินหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณก็เลยแบบตอนนี้กำลังลังเล แต่คิดว่าน่าจะตัดสินใจจบปัญหานี้นะคะ เพราะ Coffin หรือไพ่โลงศพเป็นตัวแทนของการจบอะไรสักอย่าง แต่มันจะจบแบบเจ็บปวดนะทุกคน มันต้องผ่านความยากลำบาก ผ่านหยดเลือดและหยดน้ำตา drama queen ก็มา เออ นะทุกคนมันจะเป็นการต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหน เพื่อนๆจะต้องพบเจอกับความยากลำบากและเจ็บปวดใจนะคะ ก็แนะนำให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปมองว่าเฮ้ยปัญหานี้มันแบบ มันยิ่งใหญ่ จนเราไม่สามารถจะรับมือไหว มันไม่จริงนะทุกคน เราสามารถผ่านมันไปได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เพราะว่าอนาคตที่ดีรอคุณอยู่ค่ะ นี่ เรามาดูแถวนี้ให้ชื่นใจกันบ้างดีกว่า <laughs> นะคะ อ่า ไพ่ Tower เอ่อ Man แล้วก็ Letter นะคะ มันคือ คือหลังจากคุณผ่านมรสุมชีวิตตรงนี้มาได้แล้วเนี่ย ในอนาคตอันใกล้จะมีผู้ชายคนนี้ค่ะ นำพาข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงมาให้คุณ เออ ซึ่งนับมองว่าคุณจะตัดสินใจถูกนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะสามารถหยุดความเสียหายโดยที่เกิดขึ้นจากอีหนูนี่ได้นะคะ ถึงแม้จะต้องผ่านความยากลำบากและเจ็บปวด แต่คุณจะสามารถหยัดยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะมีผู้ชายคนนี้นำพาข่าวดีมาให้ เออ มันอาจจะเป็นทางออกของการแก้ปัญหา หรือมันจะอาจจะ เออ ปัญหามันจบไปละ แต่คนนี้เขาแบบเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนอะ นำพาข่าวดี นำพาความมั่นคงในชีวิตมาให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่ามันหนักหนาจนเกินไปนะ อยากให้แบบเพื่อนๆสูดหายใจเข้าลึกๆ อดทน อดทน <laughs> อดทน แต่ว่าชาวมังกรอะทนเก่งอยู่แล้ว นับไม่ห่วงนะคะ เออ เราเป็นชาวธาตุดิน เราแข็งแกร่งถึกทนประหนึ่ง <laughs> หินแกรนิตนะทุกคน เออ นะคะ ต่อมาเรามาดูกัน นี่ แถวบน แถวกลาง แถวล่างนะคะ ทีละแถว แถวบนคืออะไร แถวบนคือสิ่งที่ครอบคุณไว้ สิ่งที่อยู่ อ่า เบื้องบน อยู่เหนือของคุณ นับมองว่าจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาคอยแบบ อ่า เรียกว่าเป็นอะไรอะ คอยชี้แนะแนวทางให้คุณนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ค่อนข้างแบบ จะบอกว่าไงดีอะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองก็ก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น อารมณ์แบบ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครก็รู้จักอะ นับมองอย่างเงี้ย อยู่ดีๆ higher self ก็ปิ๊งขึ้นมานะคะ ว่าหนูเนี่ยเป็นหนูของ หนูมุสิกะขององค์พระพิฆเนศอะค่ะ แล้ว ทุกคน ตรงหน้านับเนี่ย เลยเลยผ่านตรงนี้ไปจะเป็น อ่า รูปเคารพขององค์พ่อนะคะ เดี๋ยวนับขยับมาให้ดูนี่ค่ะ นี่ขออัญเชิญนะคะ องค์พ่อเข้ากล้องนิดนึง นี่ค่ะ นี่ แล้วนับก็มองเห็นพอดี เฮ้ย หนูมันเป็นบริวารขององค์พ่อ เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบที่ เป็นสายพระพิฆเนศอยู่แล้วช่วงนี้ไปขอพรท่าน ขอพรนะคะ ไม่บนบานนะ เออ เคล็ดลับของการขอพรเทพก็คือขอพรคือขอพร เราจะไม่บน เพราะว่าเทพเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา เออ องค์เทพไม่ต้องการอะไรจากเรา องค์เทพต้องการ แค่จะเห็นเราแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะเพราะฉะนั้นขอไปเฉยๆ ขอพรไปเลยนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีก อีกประเภทที่นับสัมผัสได้ก็คือสายพญานาคนะคะ เพราะว่าถ้าสเนคขึ้นมาแถวนี้ทีไรนับก็จะแบบนี่แหละ สายพญานาคนะคะ ถ้าใครที่บูชาอยู่แล้วก็ ถ้าห่างเหินการบูชามาก็ สักการะได้นะคะ ต่อมา แถวกลาง แถวกลาง ไพ่เมฆ ทางแยก แล้วก็ ไพ่ผู้ชายนะคะ นับมองว่ามันเป็น จุดที่คุณจะต้องเลือกนะคะ เออ แต่ว่า ก่อนหน้านี้มันจะคลุมเครือ มันจะรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ชัดเจน รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกชีวิตฉันแบบ เฮ้ย มันจะไปทางไหนต่อดีวะ แต่ว่า แต่ว่าจะมีผู้ชายคนนี้เข้ามานะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นใครก็ได้ จะเป็นเชิงโรแมนติกหรือไม่โรแมนติกก็ได้นะคะ เป็นคนรักคู่ครอง เป็น ญาติผู้ใหญ่ เป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลุง อะไรอย่างเงี้ย คุณปู่ คุณตาได้หมดเลยนะคะ เขาจะเข้ามาช่วยคุณ อืม นะ เข้ามาช่วยคุณเกี่ยวกับไอ้ทางเลือกทางแยกเนี้ย จะปัดเป่าเมฆที่มัน อ่า คลุมเครือให้มันจางหายไปนะคะ อือฮึ แล้ว แถวล่างนะคะ แถวล่างก็คืออ่านอย่างนี้นะ ได้ไพ่ fish coffin แล้วก็ letter นะ นับมองว่ามันเป็นปัญหาที่แบบ เกี่ยวกับ เอกสารด้านการเงินนะคะ มันอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็คุณอะกำลังติดชะงักอยู่ในขั้นตอนนี้ก็คือ ติดชะงักอยู่กับการต้องทำเอกสารต้องยื่นเอกสารอยากให้มันจบสิ้นสักทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่า Coffin มันคือพลังงานของแบบจุดจบอะเออมันต้องจบแต่แบบ คุณยังไม่จบใช่ไหมคุณยังเลือกไม่เสร็จประมาณนี้นะคะแล้วเนี่ย ไพ่เน้นย้ำว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือแบบอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับความมั่นคงเออเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสินสินทรัพย์ในความครอบครองของคุณเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็น <laughs> ดวงรายเดือน แบบอ่านแบบเลอนอมองนะคะ เลอนอมองมันจะไม่ได้แบบ ลงลึกไปถึงขั้นความคิดหรือจิตวิญญาณมันจะแนวๆว่าแบบเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายในเดือนนี้มากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวนับจะดูคำแนะนำจากจักรวาลให้ต่อนะคะ ขอ พลังงานเพื่อนๆชาว ลัคนามังกร ไพ่แนะนำว่า dignify strange โอเค นี่แหละมันไพ่มันเข้าเข้ากันมากๆเลยนะคะ ใบนี้ออกมานะมองว่ามันเป็นการที่แบบ เพื่อนๆต้องอดทน <laughs> เห็นคำว่า strange ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ วันนี้อากาศแบบมืดครึมนิดนึงนะคะ มันฝนจะตกนะคะ เห็นคำว่า strange ไหมคะ เออ มันต้องเข้มแข็งอะจุดนี้มันต้องอดทน มันอยู่ในจุดที่คับที่อยู่ ได้คับใจอยู่ยาก และตอนนี้คุณกำลัง อึดอัดขับข้องขับไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าอดทน อดทน เออ เรามาดู Divine Intuition อีกสำรับว่าเขาจะแนะนำว่ายังไง เฮ้ย คือนับคิดว่ามันเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ เพราะว่า แต่ละคนน่ะ แต่ละราศีที่ดูอะ เจอปัญหาหมดเลยอะ เออ แล้วมังกรอะ ดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์เนาะ เขาย้ายทีคือสะเทือน <laughs> สะเทือน อะไรเอ่ย Throat Chakra โอเค จักรวาลอยากให้เพื่อนๆกล้าพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ Throat Chakra หรือจักระบริเวณลำคอนะ ถ้าเพื่อนๆศึกษาเรื่องจักระมาก็อาจจะพอแบบ พอรู้พอเข้าใจอยู่บ้างว่า เออจักระมันเป็นยังไงนะคะ ก็มันคือน่าจะเล่าคร่าวๆแล้วกันว่ามันคือจักระที่อยู่แถวแถวแบบ อ่าคอหอยนะคะ เป็นเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการสื่อสาร ในเดือนนี้จักรวาลอาจจะอยากให้เพื่อนๆแบบกล้าพูด กล้าสื่อสาร กล้าบอกความต้องการของตัวเองออกไปนะคะ คืออดทนนะดีแล้ว แต่ว่าถ้าทนเกินไปมันก็แบบ <laughs> ไม่โอเคนะคะ จักรวาลบอกไม่โอเค โอเคนะ และนี่ก็เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ นับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่องเพิ่งเปิดใหม่นับอยากได้หมื่นซับไวๆนะคะ ใครที่ซับแล้วนับขอบคุณมากๆ แล้วก็นับมี นิยายทำมือเอ่อโฆษณาอยู่ท้ายคลิปนะ คลิกไปดูกันได้ นับเป็นนักเขียนอัปกาปริยาการนะคะ ไปโหลดตัวอย่างทดลองอ่านได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะ หวังว่า Miracle Journey by Preeyakan จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เพื่อนๆได้ยิ้มได้หัวเราะและได้พัฒนาตัวเองไปพร้อมกับนับนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ วันนี้นับไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน Preeyakan นะคะ หรือนับนั่นเองค่ะ วันนี้นับจะมาบอกว่าเล่มพี่หมอปกใหม่มาถึงมือนับแล้วนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เล่มพี่หมอซันนะคะ เป็นลายเส้นของคุณนักวาดไต้หวันนะคะ อาจารย์เลล่านั่นเองนะคะ สวยมากๆ น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ ถ้าใคร อยากช็อปก็ตามลิงก์ด้านล่างไปที่ Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ Perfect Couple Viva Flung Fling ยายเฟอร์บี้กับพี่หมอ robot ของเธอนั่นเอง ปกสวยมากๆทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย นับทำมาจำนวนจำกัดนะคะ ใครไวใครได้นะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Preeyakan ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ